มาร์กซิยาลจะอยู่ต่อ ฮันนิบาลน่าจะไปเซบีย่า พี เอส วี สนใจเปเยสตี และดีลซานโชปิดจบเรียบร้อย
มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ไรอัลโทมัสครับจาก Sky Sport รายงานว่าอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลต้องการอยู่กับแมนยูไปจนถึงซัมเมอร์นี้ และไม่สนใจที่จะย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในเดือนนี้ เขาปฏิเสธความสนใจจากมักเซย์ เฟเนบาเช่ และทีมจากซาอุดิอาระเบีย และตั้งใจที่จะอยู่และต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขาในทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้ แมนยูได้พูดคุยกับมาร์ซิยาลและเอเย่นของเขาเกี่ยวกับอนาคต ในตอนนี้พวกเขาไม่น่าจะใช้ออปชั่นหนึ่งปีในสัญญาของมาร์ซิยาล และมาร์ซิยาลเนี่ยมีกำหนดจะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ จริงๆก็ อย่างที่บอกไปนะผมคิดว่าเขาไม่เหมาะสม ในการเล่นให้แมนยูอีกแล้วนะครับ ผมมองว่าเขาน่าจะโดนปล่อยตัวไปอย่างน้อยก็ ปล่อยฟรีแหละในซัมเมอร์ถ้าขายไม่ได้ในตลาดหน้าหนาวนี้นะ อืม ก็ต้องรอติดตามกันครับ อีกหนึ่งคนครับ ดาเมจเชตฮะ นักข่าวจาก Sky Sport เช่นกันนะ รายงานว่าเซบีย่าเนี่ยกำลังเจรจาการยืมตัวฮันนิบาล เมดบีฮะ จากแมนยู ทุกฝ่ายรู้ครับว่าการย้ายแบบยืมตัวจนสิ้นสุดฤดูกาลของเขาในครั้งนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่อผู้เล่น และทำให้เขาได้ลงเล่นมากขึ้น สโมสรได้ใช้ออปชั่นขยายสัญญาไปแล้วหนึ่งปี และจะประเมินอนาคตของเขาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ อีกหนึ่งข่าวนะจาก Sky Sport เช่นกัน พี เอส วี ครับ ติดต่อแมนยูเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับฟาคุนโด้ เปเยสตี ซึ่งเหลือสัญญาเพียง สิบแปด เดือนเท่านั้น พร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปี ซึ่งผมมองว่า เปเยสตี เนี่ย น่าจะได้ไปต่อนะ น่าจะได้เซ็นสัญญาแหละ แต่คิดว่าน่าจะมีการปล่อย ยืมเขาอีกหนึ่งทีครับ รอติดตามกันต่อไปเช่นกัน และข่าวสุดท้ายครับ ในที่สุดดีลนี้ก็จบครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าว tier สอง รายงานว่าดีลของจาดอน ซานโชไปดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวนั้นปิดจบเรียบร้อย ไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจกันว่าซานโชจะเดินทางวันนี้เลย เพื่อไปตรวจร่างกาย ดอร์ทมุนด์เนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วน พร้อมค่ายืมครับ แพ็กเกจรวมเนี่ย สี่ล้านยูโร ตอนนี้ซานโชขึ้นเครื่องบินไปแล้วเรียบร้อย ก็หวังว่า เขาจะทำผลงานได้ดีแล้วกัน แต่อนาคตของเขากับแมนยู น่าจะได้ตัดสินใจในช่วงซัมเมอร์อีกหนึ่งคนเช่นกันครับตรงนี้ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ครับ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ